สวัสดีครับทุกท่านเดี๋ยวผมก็จะไปจำไฟที่หม้อไฟเลยนะเพราะว่าไฟในบ้านของคุณพ่อนี่ มันปลั๊กมันหลวมหมดแล้ว ก็เลยว่าจะจำไปในหม้อเลยนะเดี๋ยวขอลอดใต้ถุนบ้านก่อน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเสียบไฟที่หม้อไฟเลยนะทุกท่าน เดี๋ยวดูก่อนว่าหม้อไฟของคุณตาเนี่ยอันไหนปึ๊บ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 เดี๋ยวเช็คดูก่อน หม้อไฟของคุณตาในเส้นไหน นี่เส้นนี้ นี่นะทุกท่าน
มันมีสองเส้นอยู่เหรอ
ฮะ
มันมีสองหม้ออยู่ใช้ได้นะหม้อหนึ่งก็ถอดเลย
หม้อหนึ่งเขาถอดแล้ว
แต่เสียแล้วตั้งนานเลย
อืมหม้อของคุณตาอันนี้ห้าแอมป์อืมนี่คือไฟเข้าบ้านนะทุกท่าน เดี๋ยวเราก็จะจำเอาในนี้เลย เพราะว่าไฟในบ้านของคุณตาเนี่ยมันปลั๊กเสียบไม่ได้เลย ปลั๊กหลวมมากเลยใช้ตู้เชื่อมสองตู้คู่กันน่าจะไม่ไหว ก็เลยว่าจะมาจำเอาที่หม้อนี่เลยห้าแอมป์นะเป็นหม้อหม้อห้าแอมป์นะพี่น้องเอ้ย อืม โอเค ไม่ต้องถอดเด้อคุณตา ไม่ต้องถอดไฟเนี่ย จนกว่าสิแล้วเฮือนพุ่นละยังถอด โอเคเรียบร้อย จำเอาตรงหม้อไฟ อ่า โอเคถูกต้อง หม้อนี้ถูกถูกหม้ออยู่เสียบผิดหม้อนี่ค่าไฟอีกบ้านหนึ่งเพลงนะ <laughs> เอออะ เดี๋ยวทดสอบดู ว่าติดหรือเปล่า คุณตาก็เอาไว้งี้เลยจนกว่าบ้านจะเสร็จนั่นแหละค่อย ไอ้นี่ค่อยถอด
ได้น้ำได้ยัง
เอาไดน้ำเอาก็ได้ได้ปกติผมไม่ได้ถอดไฟคุณพ่อ นี่นี่หมายถึงสายอันนี้นะเอาไว้อย่างนี้แหละ ไม่ต้องเก็บอย่างมันนอก ผมเอาไว้ใช้ เดี๋ยวหาไฟมาทดสอบก่อน เอาอะไรมาทดสอบดี ลูกหมู เดี๋ยวลูกหมูทดสอบกันทุกท่าน อืม โอเค ไม่ต้องเสียบ ติดติดดับดับแล้วทีนี้ โอ้ยเวลาจะใช้ไฟทีนี่ขยับซ้ายขยับขวาแล้วปลั๊ก เรียบร้อยทุกท่านจำไฟที่หม้อแล้วเรียบร้อยก็พร้อมงานเชื่อมหนักๆเลย นะไม่มีปลั๊กหลวม ฝากไว้ที่นี้ทุกท่านสวัสดีครับ